สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้น้องมีตะขอช้างนะฮะรุ่นเกี่ยวซับครับโอ้โหนี้มีแบ่งปันพี่น้องครับนะวันนี้นะครับผมได้จากวัดมาก็สองร้อยห้าสิบค่าจะส่งก็ห้าสิบเป็นสามร้อยแล้วพี่นะฮะวันนี้ผมมาแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่นะครับนะอันละนะอันละสาเอ้ยสี่ร้อยพอพี่นะครับเกี่ยวสี่ร้อยพอพี่นะครับนี้ได้มาจากวัดก็สองร้อยห้าสิบนะขอบวกกำไรนิดนึงพี่ขอบวกกำไรตั้งหกสิบบาทห้าสิบบาทนะครับนะวันนี้มีแบ่งมีมาแบ่งปันพี่น้องห้าอันครับพี่มีแบ่งปันพี่น้องห้าอันครับพี่นะลองเลือกองค์ที่ชอบลองเลือกองค์ที่ถูกใจดูเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะ แกะให้เลยนะครับนะองค์สี่ร้อยพี่นะสองอันเจ็ดสองอันผมคิดไปแค่เจ็ดร้อยบาทพอพี่นะถ้าใครรับสองอันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปก่อน นะครับวันนี้ก็นะ อี พี ยามเย็นวันนี้นะครับนะตะขอช้างเกี่ยวซับนะครับมามีห้าอันนี้พี่อันละสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ นี่ ของหลวงปู่แก้วนะครับหลวงปู่แก้วนะ โอ้โหพี่สวย หลวงปู่แก้วจานมือรุ่นนี้จะสร้างน้อยมากนะพี่นะจะสร้างเพียงแค่ร้อยเก้าสิบเก้าด้ามนะครับนะเดี๋ยวผม นะครับเปิดข้อมูลให้ดูนะครับนะหลวงปู่แก้ว สวยจริงนะสวยจริง สักครู่นะพี่นะ คนทราบดีนะพี่นี่หลวงปู่แก้วสุทธิยาโยนะฮะสุทธิยาโนนะครับนี่ เนี่ยครูป่าเขาเป็นครูอาจารย์ธรรมชาตินี่ นี่ฮะหลวงปู่แก้วนะครับนามนี้ได้มานะครับนะห้าอันพี่ นะครับอันละสี่ร้อยบาทรวมส่งพี่นะครับ นี่ สวยๆครับพี่นะสวยๆจะสร้างร้อยเก้าสิบเก้าอันนะครับ โอ้โหถือว่าสวยจริง นะครับตะขอเกี่ยวซับรอยจานมือหลวงปู่ครับ รอยจานมือหลวงปู่ นี่ฮะ นี่ฮะ เก็บได้เก็บครับพี่ๆนะฮะชอบถูกใจนะเก็บได้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห แค่รอยจานก็สุดนะพี่นะ แค่รอยจานก็สุดแล้วนะเดี๋ยวผมลองแกะให้ องค์นี้ สวยมากพี่ถือว่าสวยมากโอ้โห สวยจริงๆครับนะสวยจริงๆครับพี่ เนี่ย จะสร้างเพียงร้อยเก้าสิบเก้าอันเท่านั้นพี่ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะห้าอันนะครับ รอยจานมือสดๆนะสวยๆพี่ นี่ฮะ นี่วัดแก่งดินสอนี่อุ้ยมีเลข code number นะครับมีเลข code number ครับพี่ รายการนี้หมายเลขเก้าสิบสี่ครับ องค์ที่หนึ่งหมายเลขเก้าสิบสี่นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้หมดเลยแล้วกันนะฮะอ่าเลขเก้าสิบสี่นะองค์องค์ที่หนึ่งนะครับต่อมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ นี่องค์ที่สองเดี๋ยวผมส่องให้ องค์ที่สองเลข code number พี่ หมายเลขยี่สิบแปดครับ องค์ที่สองหมายเลข code number ยี่สิบแปดครับนะองค์ที่สองนะครับนะ ต่อมาองค์ที่สามครับพี่ อ่าองค์ที่สามนะครับ นะฮะโอ้โหสวยทุกอันเลยพี่สวยทุกอันจานมือสดๆจากหลวงปู่พี่นะครับ นะอันละสี่ร้อยบาทพี่สองอันเจ็ดร้อยพี่นะครับ รายการนี้ครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขสามศูนย์ครับ รายการที่สามหมายเลข code number สามศูนย์พี่นี่ฮะ นี่ฮะสามศูนย์นะครับต่อมาฮะมาเป็นอันที่สี่ อันที่สี่นะครับแล้วมีนะพี่นะ อันที่สี่ครับเลข code number หนึ่งหนึ่งสามครับนะจัดสร้างร้อยเก้าสิบเก้าด้ามเท่านั้นพี่นะ โอ้โหนะแต่ว่าสวยทุกอันเลยพี่ลายมือปู่นะ นี่ฮะลองเลือกดูนะพี่นะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ลองเลือกดูได้ รายการนี้เลข code number พี่นะฮะหนึ่งหนึ่งสามครับนี่ฮะรายการที่สี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่ห้าอันสุดท้ายครับรายการที่ห้าอันสุดท้าย นะฮะ รายการที่ห้า อันสุดท้ายป๊บ โอ้โหดูนะดูลายมือคนนะลายมือสวยๆพี่ เลข code number อะไรพี่โอ้โห นะหมายเลขสี่อันเดียวหลักเดียวครับ หมายเลขสี่พี่นี่นะฮะ ตะขอช้างเกี่ยวทรัพย์ครับ นี่ฮะพกพาติดตัวได้นะครับนะไว้บ้านได้นะครับเกี่ยวทรัพย์นะ อันเป็นมงคลพี่โอ้โหนะมีมาห้าอันครับพี่ๆวันนี้นะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจองค์ไหนก็ นะครับนะสามารถติดต่อได้เลยนะที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะสำหรับ อี พี นี้มาเบาๆกันพี่นะครับมีมาเพียงแค่ห้าอันเท่านั้นนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยเด้อนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณพี่ท่านที่ครั้งนะครับนะขอบคุณมากนะครับพี่นะ เดี๋ยวผมทวนให้รอบเดียวพี่อันแรกนะครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบสี่นะครับอันที่สองเลข code number สองแปดนะครับอันที่สามเลข code number สามศูนย์อันที่สี่เลข code number หนึ่งหนึ่งสามอันที่ห้าเลข code number หมายเลขสี่อันละสี่ร้อยบาทนะพี่นะยกคู่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะโอเคพี่วันนี้ก็ขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากเลยครับ